เอาทำยายกันนะ เด็กๆอย่าทำยายกันฮะ นอนด้วยกันนะ นอนในก้าด้วยกันนะลูกเออนอนในตะกร้าด้วยกัน ใครนี่ โอ้ยสาวสวยตัวนี่ สาวสวยขนฟูตัวน่ะ จ้า จ้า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  โอ้ยแอะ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  แม่ออกมาแล้วนะแม่ป้อนข้าวเร็ว กินเจ้าไหมตื่นได้แล้วค่ะ ลากี้ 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 เมื่อเช้าอาบน้ำไป2 ตัว ถึงคิวลักกี้แล้วลักกี้หูดำแล้วน่ะ โอ้ยมามีขอโทษเดี๋ยวมามีพาไปอาบน้ำเนาะ อาบน้ำอาบน้ำเรียงคิวค่ะหลายตัวจัด ลูกน้อยเยอะแม่ต้องเรียงคิวอาบ ไม่ช่วยเลยมุมนี้ลักกี้ เดี๋ยวแม่พาอาบน้ำนะขอโทษนะคะ มามีขอโทษนะคะไอ้ดูเด็กน้อยจีไอ้เด็กน้อยน้อยเด็กน้อยน้อยโอ้ยตัวนิดนิดอ้าว